สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
อ่า
จะถ่ายยากหน่อยนะ
อ่า
ขาตั้งกล้องไม่ได้เอามา
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมจะส่งตัวที่เป็นงานพวกเรียกงานโน้ตที่วุฒิส่งให้อาจารย์ศิลปาให้อาจารย์ดูด้วยนะครับเผื่อว่าดูคร่าวๆว่าตอนเนี้ยที่เราส่งงานไปอ่ะประมาณไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเพราะ
เป็นอย่างไรบ้างครับ
ไม่ใช่ไม่เขาคุยกันแล้วอาจารย์เขา โน้ตเขาคุยกันแล้วเขาคุยกันแล้วเขาคุยกันโทรศัพท์กันแล้ว เขา
สวัสดีครับ
แต่ว่าเขาอาจจะเขียนเป็นโน้ตอะเพื่อจะได้เป็นรายละเอียดคล้ายๆกับว่าเป็น ใบเสร็จอะพูดง่ายๆว่าทำแบบนี้เพื่อเป็นการยืนยันกันแต่ว่าเขาคุยกันแล้วเขาคุยโทรศัพท์กันแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดจะลองถามไปดูอีกทีก็ได้อาจารย์อาจจะไปคุยกับดูว่าแกพอแกจะช่วยแกจะพอช่วยไหวไหม
อืม
อะไรแบบเนี้ย
พี่แวดมอบส่วนลดพิเศษกันก็
อ่าอ่าอ่าได้ อ่าอ่าครับ
<coughs>
อ่าอ่าฮะได้ครับ
วันนี้มาเที่ยวเสรีเซ็นเตอร์นะครับวันนี้มาเที่ยวเสรีเซ็นเตอร์ มาชมด้วยกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ด้านหลังเป็นฟูจินะครับฟูจิ ฟูจิ นะครับมาเที่ยวห้างกันนะครับ เดินเดินมากไม่ได้ครับเดี๋ยวสั่น สั่นไหว สั่นไหวสั่นไหว สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับย่าภูมินทร์ สวัสดีครับคุณย่าภูมินทร์วันนี้มา เสรีเซ็นเตอร์ครับ พาราไดซ์พาร์คครับพาราไดซ์พาร์ค มาพาราไดซ์พาร์คครับ มากิน ผัดกะเพราปลาดุกครับผัดกะเพราปลาดุก กินหมดไปแล้ว คุณย่าคุณลุงจำน้อยไม่ได้เหรออ้าวคุณย่าภูมินทร์เหรออ๋อคุณแม่น้อยเหรอ <laughs> จำได้สิจำได้ จำได้คุณแม่น้อยจำได้อยู่แล้ว มากับคุณป้าพลอยใช่ครับใช่ครับ คุณป้าพลอยไปช้อปปิ้งอยู่ ไปช้อปปิ้ง ตอนนี้ก็ รอก็เลยมาไลฟ์สด รอก็เลยมาไลฟ์สดนะครับ ระหว่างรอก็ไลฟ์สดไปเรื่อยฆ่าเวลา ไม่ได้ลงคลิป ได้ยินเสียงไหมฮะเสียงได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงกดหนึ่ง ถ้าได้ยินเสียงกดหนึ่งด้วย เป็นอย่างไรบ้างครับเป็นอย่างไรบ้างครับ มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาบ้างไหมครับ มีใคร แก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้โทรมาหาบ้างไหมครับ โดยมากจะสั่นนะครับโดยมากจะสั่น อ้าวเสียงชัดเสียงชัดโอเคขอบคุณ โอเคขอบคุณครับเสียงชัดครับ เสียงชัดครับ อ๋อมีเสียงเพลงมีเสียงเพลงในเดิมวันนี้มีเสียงเพลง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ขายเครื่องอะไรอ่ะ ข่าวโคเวโคเว น่าจะเป็นเครื่องอะไรเอ่ย โคเว ไม่รู้เครื่องอะไร โคเวโคเว สวัสดีสวัสดีครับ ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ กดไลค์ให้แล้ว2ครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้มา